Pop up, get my forty-four. Pop up, my forty-four. Never get my forty-four. Pop the trunk, now I go.
ว่า ว่าอะไร ใครโทรมา
ไป มาถึงแล้วแต่
ไปลึกๆหน่อยดิตรงนี้มันไม่
ฮะลีกเหรอ
มันไม่สวย
ไอ้เหี้ยเพื่อนหาย ขับมาเพื่อนหายเลย
فورتنايت إلى بابا جي. بابا جي.
ไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ What the fuck
เบนมึงจะถ่ายตรงไหนมึงถ่ายตรงนี้มึงจะถ่ายตรงโค้งนู้น
ถ่ายตรงโค้งนี่หน่อยโล่งๆ
โค้งฝั่งนู้นน่ะ
ถ่ายโล่งๆอ่ะ อัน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 นี้คือกลัวถ่าย portrait ออกมาไม่เงาเหรอครับพี่
ใช่กลัวไม่เงา
<laughs> รถโคตรใหม่
ที่ไหนวะ
ฮะ
มีแต่ประกันรถหายประกัน
แต่เข้าเนื้อหาเวฟร้อยสิบ ปีสองพันเก้า เอาจริงๆป่ะ
สองพันเก้าอ่ะ
ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะบอกว่ามันคือตัวสองพันสิบ
สองพันเก้า
แปลงสองพันเก้า
ใช่เหรอ
เออ
มึงเปลี่ยนไมค์เหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนไหมชุดสีอะเปลี่ยน
ปกติไมค์จะเป็นอีกแบบนึงไหมเหรอไมค์สีเขียวอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง รถคันนี้เป็นรถดำด้วย
เนี่ย
ดำ
ตอน
ดำ
เมเยอะ
ดำดำเบรกอะ
เนี่ย กูหายละทีเนี้ย
แล้วก็แปลงดิส
อ่าไม่ไม่ใช่ดำเมเยอะหรอ
ปั๊มเป็นปั๊มปั๊มร้อยยี่ห้าตัว
กูกู
ตัวนี้
แกะนี่ใช่ป่ะแกะกันตกมาแล้วก็
ตัวนี้ตัวนี้
เอานี่มาใส่
ใส่ใส่ทีไรน็อตหาย
แล้วก็โช้ค
เออ
บ่อยอะ
เบรกเบรกใช้ของร้อยยี่ห้าตัว
ถอดรื้อเครื่องทีเจอเลย
เนี่ย เหมือนกับไอ้สองคันนู้นอะ เออ
ตอนนั้นกูเช็คเช็คโหด
จานก็ต้องเป็นจานร้อยยี่ห้าดุมก็ดุมร้อยยี่ห้า
เช็คโหดจัด อย่าให้มันหลุด
ฮะ
ล้อเป็น
แม่งหลุดหลุดไม่ไม่มันแค่หลุดออกจากช่วงที่ล็อก
อาร์กอนงานสิบเอ
อ๋อ
จุกลมเลด
แวบออกมาเลยเหี้ยเช็ดโหดจัดเลย
จุกลมเลด
หลุดแวบออกมาเลย
ชุดสี
นี่ปรับมือแม่งเฮ้ยอันนี้อันตัวใหม่
ไม่ได้เบิกชุดสี
หรือไม่
เออ
ซื้อชิ้นดิบมานี่ชิ้นนี้เพราะว่ามันเคยเป็นทรงเชง จะสังเกตได้ว่าคอนโซลกลางในรูปนี้มันไม่มีชุดสีเลย
เดิม
ตะกร้าเป็นตะกร้า ตะกร้า เทียบ
ต้นโคตรกาก
ชุดหน้าชุดหน้าไม่มีอะไรเลยชุดหน้าไม่มีอะไรเลยจริงๆ
เนี่ยใช้ไปแล้วบอกเลยสีสีบอดไปแล้ว
ซีด
สีจัด
เป็น
ว่าเพื่อน
รถพี่กูเป็นแล้วซีดแล้ว
อะไร ล้อสีดเบาะ
ซีดไว
ล้อต้อง ชุดหลังชุดหลังตัดมาเป็นอาร์ม
เช็ดไม่ออกแล้วไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยแล้วมึงจอดโรงเรียนเลย
อาร์มหนุ่ย
หรือคราบเหลืองไงไอ้เหี้ย
อาร์มหนุ่ยคักๆ
เนี่ยไอ้ตองหรือคราบเหลืองเหี้ย
แล้วก็
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยัง
โชคช้างช้างเทียม
ยังเลยเพื่อน
เอาตัวเจ็ดพันหนึ่ง
รถคันนี้เป็น
แพงหน่อยแต่อร่อยแน่
วิน
มึงเคยกินเหรอ
วินรถยืมมารีวิว
อร่อยแน่
เครื่องเงียบกริบ ไม่ดงไม่ดังไม่อะไรทั้งสิ้น
ท่อเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
โคตรดี แต่
นะหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
แพงก็ขวดประมาณสี่ร้อยอ่ะ
กูไม่ชอบกูไม่ชอบบอกเว้ย
หนึ่งลิตร
แม่งเป็น
มาเมื่อกี้มีคนโทรมา
นี่มันมาตอบ
เครื่องเป็นห้าเจ็ดห้าเจ็ดเรือน
คอคอเนี่ยมันมันต่อไปน่าจะเอา
ยี่แปดได้
แล้วข้างหน้ามัน
เยอะ ปีหน้ากูต้องไป ทำบัตรใหม่
แบบอะไร
บัตรประชาชนเอ้ยบัตรประชาชนที่ใบขับขี่
ทำไม
ก็ครบสองปีก็ทำทำเป็นห้าปี
โชคหลังเป็นโชคช้างสูง
อายุยี่สิบแปดแล้วเหรอ
ก็ถ้าครบอ่ะ
สองสองเก้าห้า
กูไปทำมาตอนเท่าไหร่สิบหก
ปีนี้ปีนี้อะไรปีนี้เจ็ดปีหน้าสิบแปดด้วย
นะ ชุดสีคักๆเลยไม่ได้ไม่มีใครล้างรถเลยนอกจากคันนี้
กูไม่รู้กูทำมาตอนสิบสามหรือ ก็ปีหน้าก็ต้องทำ ล้างเหี้ยล้างวันอาทิตย์นี่วันศุกร์แล้วไอ้สัตว์
ฮะ
ล้างวันอาทิตย์
เนี่ยเนี่ยเป็นรถที่สะอาดที่สุดแล้วที่เอาเอามาถ่าย
เนี่ยเนี่ย
พอเทรดวันนี้
เนี่ยชิดตัวเนี้ย
และนี่ก็เป็นรถขนอะไร รถคันนี้ story มีรถเป็นรถมี story เป็นรถแบกอะไร
ไปกูถอดออก
อะไรกันรอย
และ
กูต้องใช้ซื้อของ
เจ้าของเอามา
ซื้อเบียร์
กูบอกแล้วเขาใจตลาด
กูซื้อเบียร์
เอามา อืม ป้ายสุพรรณ
แต่รถทุกคันต้องมีกระจกนะเว้ย
เอามาใช้
ถ้าคนเคยมองกระจกอะแต่กูขับ พี ซี เอ็กซ์ มาก่อนไง กระจกไม่มองไอ้เหี้ยหันหลังอย่างเดียวเลยสัตว์
กูว่าพลังอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ขับพี
รถเรือนใหม่เจ็ดพันโล
ซี เอ็กซ์ มาก่อนไอ้เหี้ยหันหลังอย่างเดียวเลย
ไว้ใจไม่ได้กระจก
รถเรือนใหม่เจ็ดพันโล
กระจกบางทีไม่แบบไม่สวย
มันล้อหลอกไอ้เหี้ย
หัน กูอะมองกระจกทีกูหันไม่ที
รถเป็นสีเทาเทาเทาด้าน เออเทาด้าน
ถ้าลมไม่แรงอะสเปค
รถเครื่องเดิมรถเครื่องเดิมเดิมทุกอย่างเดิมยันแผ่นคัดคัดคัดลื่นอ่ะ เออที่เขาเรียกกันคัดลื่นอ่ะ
วืดวืด
เออ อีตัวเจ้าของอ่ะเขาชอบแบบเขาชอบติดดึงคัดเหมือนคัดมืออย่างเงี้ย เออ
ขับแค่คัดมือ แต่เราคัดตีน
เออ
ชอบจัดเลย
ไอคลิปก่อนที่เอาที่เอามีโอมาเล่นก็ไล่ไล่เพื่อหนีรถขนอะไร จริงๆ
ไล่ไปไกลไปไล่
จริง
ไปไกลเลย
ไล่มัน
ๆอะไรชิ้นเดียวเป็น เป็นขาเกียร์งัดเหมือน
ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว
เหมือนร้อยสิบขาเกียร์งัด
ไอ้เหี้ย
ตลาดทั่วไป
กูบอกว่ามันมันกูต้องเอา
ตัดมาที่รถใหม่
ไม่มันเป็นนะเว้ย
รถใหม่
ถ้ามึง
อ่ารถใหม่
สตาร์ทแรกๆอ่ะยังไม่ขับอ่ะ
อ่า
ใจแดงไอ้เหี้ย
เรือนใหม่แค่แปดพันโล
แปดร้อยโล
แปดร้อยเหรอ เออว่าแปดร้อยนี่หว่า แปดร้อยโลเท่านั้น
มึงเปิดดีไลท์โคตรดัง
รถรถใหม่
ดังจัด
ใหม่ รถวิ่งได้พักเดียว
ได้เดิมด้วย
วิ่งได้พักเดียววิ่งวิ่งไม่ถึงเดือนเปลี่ยนล้อเลย
มันรู้เยอะกว่าเจ้าของอีก
รถรถใครดิ
มีหมุด ไม่ใช่หมุดบูท แล้วก็ยาง ยางเป็นของ อะไรไม่รู้ว่ะ
ของกูไอ้เหี้ยกูซื้อของกูกูซื้อมา
ของจะตาย
<laughs> เออยางเป็นของเจ้าของรถนั่นแหละ ไม่รู้จริงๆ
นี่ดุมใช้ร้อยสิบนะครับ
อ่าใช่ดุมดุมเป็นดุมร้อยสิบเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นดุมเหมือนดุม ล้อรถวิบาก
เช็ดเช็ด
ที่กูซื้อมาพันสอง
ดุมล้อหลอกว่ะ
อืม
ที่หน้าหลังอะหกร้อยอะ
แปลงบูทนะครับใช้ได้ใช้ได้เลย
หน้าหกร้อยหลังหกร้อยพันสอง
อันนี้น่าจะ
กูใส่ซี่พันสองไอ้สัส
ต้องทำเรื่อยๆ ล้อเป็น
ล้อเป็นล้อครับ
อืมล้อเป็นล้ออืมตลกจริงๆเลยล้อเป็นล้อ
ล้อหลอกเปล่าล้อหลอกเปล่า ใช่ล้อหลอกเปล่า
เออล้อหลอก
เดี๋ยวมึงจะโดนล้อเย็ด
ดีดนิ้วดีดนิ้วแล้วมีดีดนิ้วแล้วมีมขึ้น
ใครที่เคยฝ่าเคยฝ่าไฟแดงวะเนี่ย
ดีดดีดนิ้วแล้วมีมมีมขึ้นดีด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 แล้วมีมขึ้นนี่ มีมีมหน้าคนพูดอะดีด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 แล้วคนขึ้นหน้ามีมขึ้น
ติดนานแล้ว
กูขอให้เมมมันเต็ม
ล้อเป็น
กูขอให้เมมมันเต็มนี้
อาก้อน
ไอสอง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 ห้าศูนย์สองสองสองห้า
กษัตริย์
โหลดหน้าไม่โหลด
ส่งรถประมาณนี้
ทำนิ่มเชี่ย
นิ่มสิมันเป็นคัดเดิมอ่ะ อยาก อยากจะลงรายละเอียดคันนี้ก่อนเป็นคลิปแยกต่างหากแล้วค่อยมาทำคันนี้เพราะคันนี้ให้ให้เวลาหน่อยเพราะว่า รถเป็นรถใหม่
เขาก็จะคันนี้จะขับเครื่องเป็นลูกแปดแปดชักห้า
แปดแปดโอ้มึง
โอ้ พ่อมึงตาย
เดี๋ยว
ขับลูกใหญ่
คลิปนี้เรามาถ่ายเอาประเทศกันเฉยๆรถคันแรก
จบยังกูอยากกลับบ้านแล้ว ตอนแรกว่าจะใส่แว่นขับรถ ไม่เอาละ
โอเคเจอกันมีคนร้องกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
ไปลำบาก
จะว่า จุ๊บ
โอ้ย